สียหายตามปวิทยาไหมเรายืนยันว่าไม่ใช่ นะครับนายก ก็ยังเป็นมนุษย์เป็นบุคคลธรรมดาเขาไม่ได้ฟ้องในฐานะผู้นำรัฐบาลนะครับ
ผบชนเนี่ยมีการให้การเท็จเนี่ยในฐานะทนายความเองเนี่ยจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับรองผบชนใช่ไหม
ผู้นำรัฐ ผมก็คิดว่าท่านไม่มีเจตนาความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าท่านไม่มีเจตนาอย่างที่ตอบไปท่านอาจจะเข้าใจผิด แต่ถ้าท่านยังยืนยันอีกว่าท่านไม่เข้าใจผิดถ้าท่านมีเจตนาอย่างนั้นที่ยืนยันอย่างนั้นอันนั้นก็ต้องว่ากันต่อไปครับว่าการออกให้ความเห็นแบบนี้ชี้นำแบบนี้หรือทำให้พนักงานสอบสวนตามสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องรับคดีตามที่ท่าน ได้ ชี้นำไว้หรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อไป ผมไม่ฟันธงว่าท่านเจตนาอย่างไรเป็นอันนั้นเป็นเรื่องภายในใจแต่เราก็ต้องดูต่อไปครับ ดังนั้นยืนยันอีกครั้งครับว่า หากการกระทำใดของเจ้าหน้าที่รัฐ เข้าข่ายเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ กลั่นแกล้งหรือรู้อยู่แล้วว่าไม่เป็นความผิด ยังดำเนินการให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เรื่องนี้ถือว่าเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายครับเราจะดำเนินคดี หรือถ้าผู้เสียหายคนใดได้ถูกรับหมายเรียก ถูกดำเนินการหรือถูกแอบอ้างว่ามีหนังสือมอบอำนาจจากนายกมาแต่ไม่เป็นความจริงเราก็จะดำเนินคดีอย่างแน่นอนจรีตำรวจแห่งชาติและผู้บังคับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีอำนาจตามประมวลจริยธรรมและจรรยาบรรณของตำรวจอยู่แล้ว ซึ่ง ประมวลจริยธรรมเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับที่สองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ให้อำนาจไว้ ท่านก็สอบสวนครับ บางคนบอกว่าที่ผมมาวันนี้เสือไม่กินเนื้อเสือไม่เป็นไรครับ ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งผมไม่มีสาเหตุโกรธเคืองท่านเป็นการส่วนตัวและไม่เคยมีเรื่องอะไรบาดหมางกับท่าน เพียงแต่ว่าท่านเป็นพนักงานเอ่อท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือในอนาคตท่านจะเป็นพนักงานสอบสวนก็ดียิ่งต้องทำการบ้านให้หนักกว่านี้ครับว่าเจตนาของประชาชนคืออะไรบริบทเป็นยังไงดังนั้นที่พี่น้องสื่อมวลชนถามมาว่าจะดำเนินการอย่างไรเราก็จะติดตามอย่างต่อเนื่องครับอย่างที่บอกครับ ถ้าในอนาคตเข้าเกณฑ์ที่จะดำเนินคดีได้ อะไรเราก็ต้องปกป้องตัวเอง แต่ผมย้ำนะครับว่าผมจะตรวจสอบคนที่อยู่ทำเนียบที่อ้างตนเองว่าได้รับมอบอำนาจจากนายก ผมจะทำดำเนินการต่อไปว่าคุณมีอำนาจจริงหรือไม่ การอ้างว่ารับมอบอำนาจมาเป็นเรื่องเท็จหรือไม่อยากให้รู้นะครับดำเนินคดีทุกคนที่เกี่ยวข้องครับ
ไอ้ฆาตกร รัฐบาลฆาตกร
จะมองอย่างนั้นก็แล้วแต่บุคคลที่มองแต่ผมยังเห็นว่าท่านอาจจะเข้าใจผิด หรือท่านอาจจะมีเจตนาที่ชัดเจน ว่า คำว่ารัฐบาลฆาตกรเนี่ยท่านอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ ผมยังคิดว่าท่านอาจจะเข้าใจผิด แต่ท่านเข้าใจอย่างนั้นและยืนยันอย่างนั้นว่ารัฐบาลฆาตกรเป็นความผิดผมเห็นว่าท่าน เป็นการพูดบิดเบือน เป็นการพูดเท็จให้ประชาชนสับสน ผมยืนยันอีกครั้งว่าไม่มีคำพิพากษาคดีไหน ตัดสินว่ารัฐบาลฆาตกรมีความผิดหรือคำว่ารัฐบาลบวกคำอื่นก็ตามรัฐบาลไม่ใช่ผู้เสียหายแน่นอนครับส่วนสองประโยคที่ท่านยกตัวอย่างขึ้นมาว่าวัคซีนไร้ประสิทธิภาพหรือรอวัคซีนนานรัฐบาลไม่ทำอะไรอย่างนั้นเนี่ย มันคือเรื่องสะท้อนความรู้สึกความคิดเห็นของประชาชนทั้งสิ้น ถ้าหากว่าประชาชนได้รับสิ่งที่ดี ได้รับการจัดสรรวัคซีนอย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพอันไหนไม่มีประสิทธิภาพก็จัดเข้ามาใหม่อย่างนี้ประชาชนไม่ออกมาพูด บริบทอย่างนี้คือเรื่องที่ตำรวจต้องทำการบ้านครับผมขอย้ำนะครับ
แล้วการให้ตั้งคณะ
ในหนังสือที่ผมชี้แจงแล้วก็ เห็นโต้แย้งกับสามคำสามประโยคเช่นคำว่ารัฐบาลฆาตกรผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ไม่เคยมีคำพิพากษาคดีใดที่ตัดสินรวมถึงคดีที่ยกขึ้นมา ขอเอ่ยถึงคดีนั้นดังกล่าวที่ท่านได้ให้สัมภาษณ์ทางสื่อสื่อมวลชน ท่านยกคดีของคุณอภิสิทธิ์กับคุณจตุพร คดีดังกล่าวเนี่ยไม่ได้พูดว่ารัฐบาลฆาตกรนะ และไม่มีคำวินิจฉัยว่ารัฐบาลฆาตกรเป็นความผิด เขาระบุถึงตัวโจทก์ในคดีนั้น ก็คือตัวบุคคล คนเดียว และคุณอภิสิทธิ์ในฐานะนายกเขาก็ฟ้องด้วยตัวเขาเอง ไม่ได้ฟ้องในนามรัฐบาล นะครับ ผมยืนยันเสมอและนักกฎหมายหลายคนในประเทศนี้ก็เห็นตรงกันว่ารัฐบาลไม่ไม่ใช่นิติบุคคล ย่อมไม่ใช่ผู้เสียหายตามปวิอาญาอยู่แล้ว เอาแหละท่านบอกว่ารัฐบาล ไม่ดำเนินการ ท่านจะกล่าวโทษหรือบุคคลที่มีตำแหน่งที่ผมพูดถึงเนี่ยจะมากล่าวโทษก็ได้แต่ท่านต้องทำนะครับทำการบ้านนะ ว่ารัฐบาลประชาชนไม่ให้วิจารณ์ได้หรือไม่ และเขาวิจารณ์ด้วยความสุจริตทั้งนั้น และถ้ามันไม่มีเรื่องโควิดเกิดขึ้นเขาจะมาพูดเรื่องนี้ทำไม ไม่มีความเดือดร้อนประชาชนให้เห็นเขาจะพูดออกไปเพื่ออะไร และทุกอย่าง ก็คือการวิพากษ์วิจารณ์ภายใต้ภายใต้กรอบแห่งรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นนะครับ
แสดงว่าท่าน
โดยเฉพาะผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรเนี่ย ได้ตรวจสอบพฤติการของท่านรองผบชน ในเบื้องต้น ถ้าหากว่าในอนาคตมันมีเกณฑ์ใดที่สามารถดำเนินคดีได้เราก็จะทำ แต่ถ้าเห็นว่าที่ผ่านมา เป็นการติงเป็นการเตือนประชาชน ไม่ถึงขั้นจะดำเนินคดีเหมือนกับที่ตำรวจที่จะต้องตรวจสอบบริบทของสังคม ก็ขอให้ท่านได้ทำ อย่าเอาเรื่องนี้เป็นคดีให้ลบลงลบศาลเลยครับผมเชื่อว่าศาลเองท่านก็ไม่อยากทำคดีแบบนี้นะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผมเป็นทนายมา ยี่สิบ กว่าปี คดีแบบนี้ไม่สมควรจะขึ้นศาล นะครับ ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่ครับมีคำถาม
ในส่วนของสามคำที่ได้มีการ
รองผู้บัญชาการนครบาลขอโทษครับ เราเห็นว่านี่ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเราจึงเห็นและเป็นกังวลว่า ท่าทีแบบนี้ ยิ่งจะทำให้เกิดปัญหา ต้องดำรงไว้ซึ่งความเชื่อมั่นศรัทธาต่อประชาชน โดยเฉพาะสตช.เป็นองค์กรตำรวจที่จะต้องใช้กฎหมาย ที่เป็นธรรม และก็มีการวางตัวเป็นกลาง ไม่ใช้อำนาจหรือความพึงพอใจอารมณ์ส่วนตัว หรือการเลือกปฏิบัติที่ทำให้เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่เป็นเรื่องของประชาชนที่ได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะครับ เรื่องต่อมา ที่ผมมาวันนี้ก็อยากจะขอชื่นชมนะครับ และก็ ขอ แสดงความ ขอบคุณดารา นักร้อง หรือ คนที่มีชื่อเสียงต่างๆที่ออกมา สะท้อนความคิดเห็น พวกท่านแสดงความเป็นมนุษย์ และพวกท่านมีความกล้าหาญ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ถ้าหากว่าตำรวจยังยืนยันที่จะดำเนินคดีกับพวกท่าน พวกเราในฐานะที่เป็นสมาพันธ์นักกฎหมายเพื่อสิทธิและเสรีภาพ ทำคดีการเมืองคดีสิทธิเสรีภาพสิทธิมนุษยชนมาร่วมสิบปี พวกเรา ขออาสาที่จะช่วยพวกท่านพวกท่านมีทนายความส่วนตัวหรือมีที่ปรึกษาส่วนตัวก็ไม่เป็นไร ประสบการณ์ของพวกเรา จะร่วมมือกับท่าน ได้ปกป้องสิทธิของประชาชนต่อไป เรื่องสุดท้ายยื่นหนังสือถึงท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และก็จเรตำรวจแห่งชาตินะครับ หนังสือนี้ก็คือหนังสือร้องเรียนและขอให้ตั้งคณะกรรมการสอบ วินัยนะครับ ซึ่งผม ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหนังสือนี้ได้นะครับเนื่องจากเป็นหนังสือร้องเรียน แต่สาระสำคัญ ที่ผมมาในวันนี้มีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆ นะครับ เรื่องแรกที่จะกราบเรียนก็คือ ขออนุญาตกราบเรียนนะครับเพราะ คำนี้เป็นคำที่เหมาะสมแล้วก็ผมจะพูดว่า ท่าทีของตำรวจ โดยเฉพาะท่าทีของ ท่านรองผบชน ซึ่งเราเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ท่านได้ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน หลายสำนักหลายแขนงว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นหรือ call out ของดารานักร้อง ผู้มีชื่อเสียงในสังคม ว่าเป็นความผิด แต่พฤติการของท่านล่าสุดก็คือ ท่านได้ยกตัวอย่างประโยคสามประโยค ที่บอกว่าเป็นความผิด ซึ่งการทำลักษณะนี้เราเห็นว่าอาจจะเป็นการขู่จะดำเนินคดีกับประชาชน นะครับและทำให้ประชาชนหวาดกลัวหรือตกใจ ที่สำคัญคือ ประชาชนเกิดความสับสนในการใช้ชีวิตใช้เสรีภาพของพวกเขา เพราะสิ่งที่ประชาชนพูดหรือดาราเหล่านั้นพูดเนี่ยนะครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคม และเป็นการสะท้อนความคิดเห็นที่อยากจะให้ประชาชน หรือผู้ได้รับผลกระทบรวมถึงตัวพวกเขาเองเนี่ยได้รับสิ่งดีๆ ให้สมและให้คุ้มค่ากับเงินภาษีที่เก็บและงบประมาณแผ่นดินที่ใช้ไปต่างๆมากมาย